คนวันเสาร์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าจุดเทียน คลิปดวงรายสัปดาห์ลงทุกวันจันทร์ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องเป็นกำลังใจให้อาจารย์ สามารถกดนะคะ ส่งของขวัญที่ปุ่มของขวัญด้านล่างตรงคอมเมนต์ได้เลยค่ะนะคะ จุดไฟนะเติมไฟรักนะคะ ในเรื่องของความรักสุขสว่างโชติช่วงนะ มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจนะคะ คนที่คุยคุยหรือว่าศึกษาดูใจกันอยู่ อาจจะมีการบอกรักนะคะ อยากจะเปิดเผยสถานะนะ หรือว่าเปิดเผยความในใจนะคะความรักค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดีนะ แล้วหลายคนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตกลงปรงใจ พูดถึงในเรื่องของการย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ หรือว่าการจัดงานแต่งงาน การจดทะเบียนนะคะ หรือว่ามีการให้ของแทนใจ เช่นแหวนมั่นแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ได้ไพ่นกพิราบด้วย อิสระเสรีนะคะ เป็นความรัก เอ่อ อาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว นะคะ ก็มีอิสระเสรีสามารถที่จะเขาเรียกว่า ในเรื่องของกฎหมายอะเนาะ มี มีการเปิดกว้างนะคะ และยังหมายถึงการเดินทางค่ะ คนโสดนะ ถ้าเดินทางมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจนะคะ เป็นหลักทางไกล เป็นคนที่อาจจะไม่ใช่ เอ่อ เชื้อชาติหรือว่าศาสนาเดียวกันกับเรานะคะ นะ ในเรื่องความรักโดดเด่นค่ะ แต่ แต่พอมาในเรื่องของหน้าที่การงานนะ ใครที่ถามในเรื่องของการเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนงานหรือว่าธุรกิจการงานนะ มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะจะต้องรอไปก่อนนะคะ หรือว่าสัมภาษณ์ไปแล้วเขาจะเรียกไหม เขาอาจจะเงียบหายไปนะ โอกาสได้งานใหม่ยังไม่ชัดเจน แล้วก็ภาระหน้าที่นะคะ เป็นเดอะแบกเนาะ หลายคนเนี่ยก็ดูแลครอบครัวอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อย หรือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานบริษัทห้างร้านนะคะ เรื่องของการค้าขายอาจจะต้องแบบรับแบกรับในเรื่องของภาระเรื่องของพนักงานนะคะ เรื่องของคนนะคะ อ่ะ ปัญหาเรื่องของคนจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าถ้าทำงานบริษัทก็จะเป็นทีมเวิร์คของเราเนี่ยมันจะมีปัญหากลายเป็นว่าเราต้องรับหน้าแทนนะ งานต้องรู้จักกระจายงานนะคะ อย่าแบกไว้คนเดียวหรือว่างานที่มันจะลันลันมาถึงเราแล้วเนี่ยโอ้เราทำไม่ทันนะคะ เราก็ต้องมีกฎเกณฑ์ต้องเข้มนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าสุดท้าย เรา กลายเป็นแพะรับบาปนะคะ ที่มาช้าที่เรานะ ใน อันนี้คือทางโลกนะคะ แต่ในโลกอีกโลกหนึ่งคือโลกวิญญาณนะคะ ก็อาจจะช่วงนี้มันเหมือนอาจจะดวงมันแกว่งแกว่งนิดนึงนะ อาจจะไม่ถึงกับดวงตกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเราไม่ค่อยได้ทำบุญ ไม่ค่อยได้สวดมนต์นะ แล้วก็อุทิศบุญนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำบุญหรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำ ทำสมาธิหรือทำกรรมฐานได้ยิ่งดีนะคะ เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะ หรือบางทีการที่เราเดินทางไปต่างถิ่นนะคะ อ่า อันนี้เป็นความเชื่อเนาะ ถ้าเราเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด บางทีเราไปละอ่ะ ดันไปเจอเจ้ากรรมนายเวรในภพชาติก่อนขึ้นมาเนี่ย เขาก็ เกาะเราแบบเนี้ยเออเราทำอะไรช่วงนี้ก็รู้สึกติดขัดเนี่ยก็ทำบุญสักหน่อยนะคะทำบุญตามกำลังของเรานะคะตักบาตรทำสังฆทานปล่อยชีวิตสัตว์นะคะก็อยู่ที่เขาว่าเขาจะรับไหมแต่บุญที่อาจารย์แนะนำนะที่เขาเรียกว่า เขาเขาต้องรับอ่ะเออก็คือบุญของการบวชพระนะคะ เราอาจจะร่วมเป็นเจ้าภาพในการบวชพระนะผ้าไตรชุดหนึ่งนะคะถ้าถ้าเรามีกำลังนะก็ผ้าไตรสักชุดหนึ่งนะบวชพระนะคะก็ลองดูและในเรื่องของ ในเรื่องของเอ่อปีชงนะถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในปีนักษัตริย์ที่เขาว่าชงก็ไปไหว้ได้นะคะไปปัดแก้ชงที่ศาลเจ้าวัดวัดทางจีนนะคะจังหวัดไหนก็ได้นะเออที่เราสะดวกเรื่องของยานพาหนะรถรถลานะคะระวังนิดนึงนะเช็คสภาพยานพาหนะเราให้เรียบร้อยนะมันอาจจะถึงเวลาเอ๊ะเราไม่ได้เปลี่ยนยางมาเกินสามปีสี่ปีหรือเปล่านะคะสภาพยางของเราแล้วก็ในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับ ล้อนะคะเกี่ยวเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่มันเป็นกลมๆนะคะเออมันอาจจะเสียได้แล้วก็ในเรื่องของตะปงตะปูอะไรเงี้ย ถ้าเราเพิ่งจะไปจอดที่สนามมาเดินวนรอบนิดนึงนะว่ายางแบนหรือเปล่านะคะตรวจสภาพรถให้ดีโดยเฉพาะท่านที่วิ่งรถทางไกลค่ะ